ผมจะทิ้ง timestamp ไว้ให้ใน description สำหรับใครที่รีบเร่งรีบร้อนใจร้อนเราทำได้ ส่วนใครที่ไม่รีบผมแนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคต่างๆ ที่ผมจะแทรกให้เรื่อยๆ ในคลิปนะครับผม
Adding another gas trap.
หลายคนอาจจะสงสัยว่า Caustic หลังโดน nerf แล้วมันยังดีอยู่หรือเปล่า มันแบบโดน nerf damage แก๊สจาก แปด เป็น ห้า มันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูกันครับว่า nerf หนักแค่ไหนก็โหดครับตัวนี้ ถ้าเล่นถูกวิธีนะ มาดูกันครับผม ไป วู้
Placing gas trap. Trap set and waiting. I still see it.
อ่า มันอยู่บนนี้เฉย อะไรนี่ มา อย่างแรกของตัว Caustic Passive Nox Vision นะครับผม ก็คือเราจะมองเห็นศัตรูที่อยู่ในแก๊สของเราชัดมากนะครับผม ไม่ ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
The trap is set. Data soon to follow.
อันนี้มันอาจจะไม่ชัดมากนะฮะ แต่ว่า
My vision is clear.
ถ้าเป็นในเกมจริงนี่ศัตรูจะไฮไลท์เป็นสีเขียวเลยนะครับผม คือเราจะเห็นเขาชัดมากในแก๊สเหมือนกับอ่าเนี่ยเหมือน Bloodhound สแกนนะครับผม แต่แค่เป็นสีเขียวแค่นั้นเอง เขามี Passive อีกตัวหนึ่งก็คือ Fortify นะครับผม ก็คือเวลาที่เขาโดนยิงอ่ะ damage ที่เขาได้รับจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ไม่วิ่งช้าลงด้วยนะครับ เวลาโดนยิงไม่เหมือนตัวอื่นนะ ไอแชมเปี้ยนตัวอื่นเวลาโดนยิงปุ๊บ จะวิ่งช้าลงนะครับผม ยิ่งโดนยิงยิ่งช้าแต่ว่า Caustic นี้ไม่ช้าลงนะครับผม เขาถือว่า hitbox หรือว่าตัวมันใหญ่อยู่แล้วนะครับผมก็เลย ถ้าวิ่งช้าลงอีกก็ตายแน่นอนนะครับผม ไออย่างตัวบางๆ พวกนี้เวลาโดนยิงแล้วมันก็ยังแบบเขาเรียกว่าเต้นจุกหลบได้เพราะตัวมันบางใช่ไหมฮะ แต่ว่า Caustic เต้นยังไงก็เท่านั้นนะครับผมตัวมันใหญ่อยู่แล้วเหมือนเหมือนตัวจิบรอลตานะครับผม Tactical Nox Gas Trap นะครับผม เห็นไหมฮะเขาจะบอกว่าวางได้มากที่สุด หก ถังต่อครั้งนะครับผม ก็คือในถังเนี้ย
Placing gas trap.
เห็นไหมฮะวางหนึ่งและ
Another variable for the lab rats.
สองถัง
Independent variable added.
สามถัง ถังที่สี่อ๋อมันสี่แล้วนะครับผมอันนั้น หนึ่งสองสามสี่ถังที่ห้า เปร
Deploying a variable.
อ๋อขนาดแล้วถังที่ห้า เดี๋ยวดูนะครับว่าผมปาถังที่หกปุ๊บ อันนี้คือ max นะครับผม
Deploying a variable.
แล้วพอผมปาถังที่เจ็ดเมื่อไหร่ ถังแรกก็จะหายนะครับมันจะเรียงตามลำดับนี้เลย ถังที่เจ็ด
Gas trap deployed.
เห็นไหมฮะถังแรกหายไปแล้ว ก็คือเป็นตามลำดับนี้เลยนะครับแล้วถ้า ปาไปอีก ถังที่วางเขาเรียกว่าถังที่วางถังเก่าสุดของเรานะครับผมก็จะหายไปตามลำดับ ในการสู้ระยะประชิดของ Caustic นะครับผม ในกรณีที่ว่าเขาโดดมากล่องเดียวกับเราผมแนะนำว่าไม่ต้องเก็บปืนครับไล่ต่อยเขาเลยในเริ่มโดยการที่เราปักแก๊สหน้าหลังดักเขาไว้แล้วก็ต่อยเขาเลยครับผมถ้าเขาไม่ยอมออกจากโซนนะเขาก็จะโดนแก๊สไว้ด้วยแล้วก็โดนเราต่อยด้วยนะครับและถ้าเขาพยายามหนีแล้วก็ไล่ล่าตามต่อยเขาได้อีกนะครับผม แบบนี้เลยครับ ถ้า Caustic เจอ Caustic ด้วยกันนะครับผมเวลาเจอแก๊สของศัตรูเราก็จะไม่โดน damage อะไรทั้งนั้นนะครับผม เพราะว่าเราต่างคนต่างก็มีหน้ากากกันแก๊สเหมือนกันนะครับผม วิธีการทำลายถังแก๊สก็คือเรายิงไปที่ฐานตรงนี้นะฮะ ยิงปุ๊บหายปั๊บ แต่ถ้ายิงที่อื่น มันก็จะ ระเบิดนะครับผม
My vision is clear.
แล้วก็แต่ก่อนนี่ต้องรอให้ถังถึงพื้นก่อนถึงจะยิง
Gas trap deployed.
ต้องรอให้ไอ้ถังมันตั้งก่อนถึงจะยิง ฐานแล้วก็หายได้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วเป็นการ nerf นะครับผมประมาณ season ที่แล้วนะฮะก็คือ ปาปุ๊บไม่ต้องรอให้มันอะไรเลยยิงยิงอัดเลยถ้าเป็นศัตรูยิงนะครับผมมันจะหายทันทีเลยคือพังเลย ก็คือใช้ได้เอ่อคือ Caustic ที่เล่นประเภทว่าวิ่งเที่ยวปาถังใส่เขาก็จะไม่ได้นะครับผม แล้วก็ มาถึงตัว อันนี้เรียกว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะครับผม ผมเจอเองของผมเองตอนเล่นถ้าสมมุติว่าเราต้องการ heal หรือจะเซอร์ไพรส์ศัตรูนะครับผม เราแทบว่าเราไปนั่งเล่นในซอกเนี่ยฮะ มันก็นั่งแอบซอกเขาไม่ให้เขาเห็นแล้วเราก็มองที่พื้นใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาถังมาแล้วปาปุ๊บ
Adding another gas trap.
อืมอันนี้มันไม่เรียบนะครับผมนี่
Beware, I've added a variable.
เห็นไหมครับ เราอยู่ในถังได้เลยคือเขาจะเห็นแค่ตัว เห็นแค่มือเราออกมาจากถังแค่นั้นครับเห็นแค่ปืนกับใช้ในการเขาเรียกว่า ฮีลก็ได้นะครับผม
Subject.
ถ้าสมมติว่าเราเลือดน้อย เลือดน้อยปุ๊บเราอยู่ในบ้าน เราปาถังนอกบ้าน
The trap is set.
ขั้นแรกและขั้นที่สองเราปาถังอย่างนี้ซ่อนตัวไว้ข้างใน เราก็ฮิวไปนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเขาเจอถังแรกเขาก็ออกแล้วแต่ว่าถ้าเจอคนที่เขาเป็นหน่อยเขาจะทะทะลุเข้ามาเลยครับเพราะว่า damage มันก็น้อยอยู่แล้วนะครับถังที่โดนไอ้ nerf รอบเนี้ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีใคร เห็นถังนี้นะครับผมก็ถ้า เลือดเราเต็มพอดีแล้วเขายังพยายามหาอยู่แล้วก็ออกมาแล้วเราก็ยิงอัดเขาเลยนะครับผม work มากจุดนี้ เทคนิคการวางแก๊สนะครับผมใน บ้านผมเห็นผู้เล่น Caustic หลายคนเลยเวลาที่อยู่ทีมผมนะ เขาชอบปักมั่วครับปาตรงกลางเลยอะไรเงี้ยครับผมมันก็ไม่เสียแก๊สแล้วก็ ศัตรูไม่โดนหรอกครับอย่างนั้น เพราะว่าเขาเจอเขาก็ยิงฐานแตกหมดวิธีที่ทำจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือสมมุตินี่เป็นบานประตูนะครับผมก็คือประตูเปิดด้านนี้ใช่ไหมสมมุติประตูเปิดออกมาด้านนี้ เราต้องวางถังแบบนี้ครับ นี่วางห่างประมาณนี้กับประตู
Leaving a gas trap behind.
เหมือนกับการเซอร์ไพรส์นะครับผม
ผมได้รวบรวมตำแหน่งวางแก๊สแบบเซอร์ไพรส์ศัตรูไว้ให้ใน อันนี้เลยนะครับผม อันเมื่อกี้นี่ก็เป็นวางตรงบันได ตรงนี้วิธีวางตรงประตูเดี่ยวนะครับผม เป็นการวางข้างด้านที่เขาเปิดเข้ามานะครับ พยายามวางชิดกำแพงให้ได้มากที่สุด ต่อไปเป็นวิธีวางกับประตูเปิดนะครับผม
Beware, I've added a variable.
อันนี้วางกับประตูคู่ เปิดเข้ามาแล้ววางตรงซอกนะครับผม ถ้าเขาไม่ระวังก็จะโดน ได้ง่ายมาก อันนี้วางตรงช่องขึ้นลิฟต์นะครับของโอลิมปัส อันนี้ก็วางตรงหน้าต่างนะครับผมเพื่อเขา zipline ขึ้นมา
คือศัตรูเวลาที่เขาเดินมาเขาก็จะไม่รู้ว่ามีถังอยู่ใช่ไหมครับเขาเดินมาปุ๊บแล้วเขาก็โดนถัง อย่างนี้เลยเขาก็ต้องถอยออกไปไม่งั้นถ้าเขาเดินเข้ามา ถ้าเป็นผมเล่นนะแก๊สผมวางขั้นแรกผมมีขั้นสอง support ถ้าเขาผ่าแก๊สขั้นแรกมาเจอขั้นสองไม่ยอมหยุดผมออกไปแล้วผมผมซัดเลยครับ
Killed one myself.
ผมบอกเลยว่าตัวแก๊สเนี่ย สี่รุมหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมครับผมมีเข็มไอเนี่ยไอสี่รุมหนึ่งก็คือผมชนะมาแล้วนะครับผมหลายรอบก็คือว่า มีสองทีม สี่คนมารุมผมคนเดียว แต่ว่าผมมีผมวางแก๊สไว้เป็นระบบแบบอันนั้นนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราต้องวางไว้ก่อนนะแล้วเขามาบุกฐานเราไม่ใช่นะครับผมก็คือเขาเริ่มมาบุกปุ๊บเราเริ่มจัดจัดแก๊สในที่ของเราเลย เขาเข้ามาคนหนึ่งเรายิงเขาตายเราเปลี่ยนจุดวางแก๊สใหม่เปลี่ยนจุดวางแก๊สยิงยิงได้เลยครับเนี่ยผมไอเข็มเมื่อกี้ก็คือ ยิงคนสี่คนล้มภายในยี่สิบวินาทีนะครับผมแก๊สตัวนี้สามารถที่จะใช้เป็นโล่กำบังได้ด้วยนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราอย่างนี้
Beware.
ถ้าสมมติคนยิงเราอยู่ใช่ไหมฮะแบบยิงไกลๆเลยอ่ะเราใช้มันเหมือนกับเป็นโดมก็ได้นะครับผมเรายิงถังให้มันแตก
I've added a variable. I still see everything.
ปั๊บเรายิงถังให้มันแตกแล้วศัตรูที่เขายิงกับเราอ่ะ
My vision is clear. My vision is clear.
คือถังนี้มันจะกลายเป็นกำแพงทันทีเลยนะครับผมคือยิงไงก็ไม่พัง เนี่ย
Independent variable added.
เรานั่ง อยู่เรายิงถังให้มันแตกแล้วเราก็ฮีลของ เราเลยครับผมหลบหลังหินฮีลไปมันจะทำหน้าที่เหมือนกำแพงได้ชั่วระยะหนึ่งเลยนะครับผม
My vision is clear.
แต่ถ้าใครกลัวโดนยิงแขนยิงขาก็ปักมันเลยครับสอง อัน
Trap set and waiting. Adding another gas trap.
นี่เลย มันจะ เปลืองหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็ช่วยชีวิตได้นะครับถ้าถ้าไม่เจอทีมซ้อนข้างหลังนะครับก็รอดตัวเทคนิคใน
My vision is clear.
teamfight ของถังแก๊สนะครับผมถ้า เขาชุลมุนกันอยู่นะผมแนะนำวิ่งเข้าไปปุ๊บ นี่นะฮะกด กดท่า skill ค้างไว้แล้วเราก็หันขึ้นฟ้ามันจะปาไกลขึ้นนะฮะเราวิ่งไปปุ๊บ skill หันขึ้นฟ้าขว้างเลยครับผมขว้างเข้าไปในกลางวงแล้วก็ยิงต่อเลย
Gas trap deployed.
ถ้าสไตล์นี้เขาจะไม่มีเวลาในการ เล็งทำลายถังแก๊สเรานะครับแก๊สมันก็จะระเบิดข้างหน้าเขาแล้วเราก็ ต่อได้เลยครับผม แล้วก็ถ้ายิ่งยิ่งถ้าเขามี lifeline คอยชุบข้างในใช่ไหมฮะแล้วก็ปาเข้าไปปุ๊บ ระเบิดเรายิง สักนัดหนึ่งก็เละแล้วครับกองนั้นก็ตัวถังแก๊สนี่สามารถวางบนรถได้ด้วยนะครับผม ไอ้รถในแพไอ้ map โอลิมปัสใช่ไหมฮะก็คือมันวางพอวางเราปาไปบนรถปุ๊บมันจะเกาะติด ติด เขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้ากับท้ายรถของเรามันจะติดเป็น แม่เหล็กเลยนะครับผมแล้วก็เราก็เอารถวิ่งไล่ชนเขาได้เลย ก็คือวิ่งเอารถขับชนเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ โดน damage รถนะฮะโดน damage จากแก๊สนี่ ก็คือเราปักแก๊สไว้หน้าหลัง เราเห็นเขาสู้กันอยู่แล้วขับรถฝ่าเข้าไปกลางวงเลยครับผมแก๊สก็จะระเบิดแล้วเราก็ลงมาสู้ได้เลยเรามาถึงตัว Ultimate กันแล้วนะครับผม Nox Nox Gas Grenade ก็คือว่า อันนี้นะฮะ Nox Gas Grenade ก็คือปาไปก็ทำหน้าที่เหมือนถังแก๊สนะครับผมทำ damage ในช่วงเวลาที่คนอยู่ในนั้น แต่ว่าวงมันกว้างมากแล้วก็แก๊สจะจะหนากว่านะครับผม พอปาไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
Breathe it in.
เห็นไหมฮะวงมันกว้างมาก
My vision is clear.
แทบจะเหมือนกับสี่ถังเรียงติดกันนะครับ แล้ววงมันแล้ว
I still see everything.
เขาเรียกว่ามัน ควันมันหมอกมันหนาเหมือนกับบังกะลอนะครับผมเหมือน smoke เลยอันนี้ ก็คือว่าผมแนะนำ เทคนิคการใช้อันเนี้ย ผมเชื่อว่าไอ้เทคนิคอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือว่า เรา ถ้าเรายิงคนหนึ่งล้มแล้วนะ แต่ว่าเขามีสามใช่ไหมฮะเราจะถ้าทีมเราเหลือหนึ่งคนคือเราหรือว่าเหลือกี่คนก็ได้นะครับผมเทคนิคนี้ work มาก คือเขาล้มคนหนึ่งปุ๊บเราปา ultimate อัดเลยครับผม ก็จะเป็นควันแก๊สใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรามีระเบิด thermite อะไรปาซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ คือเขาจะพยายามมาช่วยชุบไอ้คนล้มนะครับผมเราปา ultimate เข้าไปแล้วเราก็วิ่งสู้อัดในนั้นได้เลยครับ อย่างน้อยก็ได้แน่ๆคนหนึ่งว่าทีมเขาเสียศูนย์แน่นอนครับ แล้วเราก็ถ้าเรามีทีมมาโปะอีกสักคนหนึ่งคอยชับ support ช่วยยิงหน่อย หรือว่าใครอ้อมหลังก็ชนะเลยครับผม เทคนิคของตัว Ultimate นะครับ จะเป็นประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับตัว Caustic ถ้าชอบกดไลค์ใช่ก็กด subscribe เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เจอโมซัมบิกครับ เจอกันครับ
No way. Not neither.
วีระวังหัว ไหนครับ อยู่ไหน โดน headshot อย่าบังแจ็คกี้ เอ้ยเอ้ย ไป แจ็คกี้ แจ็คกี้ บุกเลย แจ็คกี้